รีวิวอ่าวดงตาลอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เป็นยังไงบ้างนะ มีอะไรให้เที่ยวบ้างสำหรับอ่าวดงตาลนะคะ ถือว่าเป็นเขตพื้นที่ของกองทัพเรือ ส่วนใหญ่เขาก็จะชอบมาล่องเรือกัน มาทัศนศึกษาหรือมาลอยอังคารนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือนะคะ เตรียมตัวจะไปล่องเรือชมวิวอ่าวดงตาลกันนะคะ แล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยเป็นยังไง สวยงามแค่ไหน ไปชมคลิปนี้กันได้เลยค่ะ เราขึ้นเรือนะคะ ตอนประมาณเกือบ5 โมงเย็นแล้วนะคะ เรือที่เราใช้ล่องในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรือขนาด 2 ชั้นด้วยกันนะคะ ก็ลำใหญ่พอสมควร แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนเมาเรือ เราก็เลยเลือกอยู่ชั้นบน เพื่อรับกับลมธรรมชาติมากกว่าสำหรับใครกลัวร้อนก็สามารถไปอยู่ข้างล่างได้นะคะ ก็จะมีแอร์ให้นะคะ แต่เราเป็นคนเมาเรือ ฉะนั้นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดก็คืออยู่ชั้นบนดีที่สุดนะคะ เราก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ รับลมทะเล แล้วก็ชมวิวสองข้างทาง ซึ่งจะประกอบไปด้วยน้ำทะเลแล้วก็เกาะเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าคือเกาะอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะ พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกดินแล้วนะ แสงจากดวงอาทิตย์ก็สาดส่องบนพื้นน้ำนะคะ ก็สวยมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่คนก็จะไปถ่ายรูปกันตรงนั้นกันนะคะ เราก็นั่งล่องเรือไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เรือเหมือนจะพามายังท่าเรือของเรือจักรีนฤเบศรนะคะ ก็เวลาเราไปเที่ยวกันส่วนใหญ่ก็จะเห็นจอดอยู่ข้างๆ แล้วก็เดินขึ้นไปถ่ายรูปกันเนาะ แต่ครั้งนี้เรือพาแบบว่าให้มาชมใกล้ๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เรือจักรีนฤเบศรก็อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะคะ และเรือกำลังจะวนกลับไปยังท่าเรืออ่าวดงตาลกันนะคะ ก็รู้สึกว่าได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเรือจักรีนฤเบศรก็โอเคเลยนะคะ ซึ่งเราได้มาเที่ยวตอนเด็กๆเนาะ ก็จะแบบว่าขับรถมาแล้วก็เดินขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เรือก็วนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นดวงอาทิตย์เริ่มแบบจะตกดินเรื่อยๆแล้วนะคะ เราก็เดินถ่ายรูปไปนะคะ ชมวิวไปเรื่อยๆ ฟังเสียงคลื่นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มห่างออกจากเรือจักรีนฤเบศรมาเรื่อยๆเลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินมาตรงที่หัวเรือบ้างนะคะ คือมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเราชอบมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบทะเลมากๆนะคะ ได้เห็นผืนน้ำนะคะ ได้เห็นดวงอาทิตย์นะคะ คือแบบสวยมากเลยอยากถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ ตอนนี้นะคะเรือก็เริ่มใกล้ๆจะถึงยังท่าเรือของอ่าวดงตาลแล้วนะคะ เริ่มขับช้าลงเรื่อยๆนะคะ เหมือนแบบประมาณว่าให้เราถ่ายรูปกับดวงอาทิตย์ก่อนนะคะ ถ่ายรูปกับวิว ตรงข้างหลังกับผืนน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือหลากหลายขนาดนะคะ ที่จอดเทียบท่าเรือนะคะ และเรานะคะก็เตรียมตัวที่จะลงเรือนะคะ ก็เริ่มมายืนอยู่ข้างๆ ก่อนจะลงนะคะ เราก็ถ่ายเก็บภาพอีกนิดนึงนะคะ นี่ และก็อันนี้นะคะก็จะเป็นรายละเอียดของการจองเรือนะคะ เรือเนี่ยจะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะคะสำหรับการที่เราจะมาจองเรือเนี่ยนะคะ ต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 3 วันทำการด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอพูดถึงขนาดเรือกันบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นเรือนะคะที่รองรับผู้โดยสารไม่เกิน 100 คนนะคะลอยอังคารก็ราคา 7,000 บาทนะคะ ส่วนทัศนศึกษาก็ 6,500 บาทนะ มีเครื่องปรับอากาศตลอดลำนะคะ ถ้าเราร้อนก็ไปนั่งข้างล่างได้ ก็คือเป็นเรือที่เราไปล่องมาเมื่อกี้นี้นะคะ หรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เป็นเรือที่ขนาดกลางหน่อยนะคะ รองรับผู้โดยสารไม่เกิน 40 ท่านนะคะ ก็มีแอร์เหมือนกันนะคะลอยอังคาร 4,000 บาทนะคะ แล้วก็ไปทัศนศึกษา 3,500 บาท ก็สามารถติดต่อกันได้เลยนะคะ หรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเรือลำนี้เลยนะคะ รองรับไม่เกิน 20 ท่านนะคะ แต่ว่าไม่มีแอร์นะคะ ก็จะรับลมธรรมชาตินะคะลอยอังคาร 2,500 บาท ทัศนศึกษา 2,000 บาท เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าหากอยากล่องเรือชมวิวอ่าวดงตาลนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ได้แจ้งไว้ก่อนหน้านั้นได้เลยนะคะ อย่าลืมแจ้งก่อน 3 วันทำการนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจกันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ